สวัสดีครับลุงพร ออนไลน์ นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งไก่นะครับ เตรียม ที่สิส่งนะครับ จับไว้ แต่เมื่อวานนี้นะครับ ไว้ เพื่อที่ส่งไปพุ่นละทาง สกลนครเนาะส่งให้ลูกค้า จับเตรียมไว้ขังใส่กล่องใส่ลังไว้เพื่อว่าสิให้ไก่นี่คุ้นชินนะครับกับการอยู่กรงอยู่ลัง นะครับ เมื่อนี้จับไว้สองตัวเนาะ มีอยู่สองตัวตัวหนึ่งเพิ่งจับได้บ่โดนนี่นะครับ เดี๋ยวลุงพรสิพาเบิ่ง นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ยังตื่นตื่นอยู่เลยนะครับ ยังบ่ทันได้คุ้นได้ชิน วนหาทางออกอยู่ สำหรับไก่ที่นาลุงพรนี่ก็ จับปล่อยไปแล้วเนาะประมาณยี่สิบกว่าตัวเนาะ ถ้าตั้งแต่ลุงพรลงคลิปมาก็มีลูกค้า โทรมาหลายนะครับ อ่าก็เท่าที่จับได้เนาะเพราะว่าไก่ลุงพรก็จับยากบ่เคยจับจักเที่ย อ่าบางคนก็เอาไก่มาต่อเอาบางคนก็ อ่ามาจับนำกันนี่เพียงละ นะครับส่วนที่จับได้แต่ละตัวนะครับใช้เวลาโดนอยู่นะครับ ก็ ปล่อยไปแล้วนะประมาณยี่สิบกว่าตัว ก็สิยังอยู่ เท่าใดเดี๋ยวลุงพรสิพา มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่า ไก่ลุงพรสิยังหลายปานใดเดี๋ยวลุงพรสิเอา เอ่อเข้ามาหว่านนะครับ ไก่มาร่วมกัน สิเหลือหน่อยเหลือหลายส่ำใดเดี๋ยวตามลุงพรได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่นะครับ ลุงพร เอาข้าวหว่านอ้อยแล้วก็มาแล้วเนาะ ก็ปล่อย ให้กินตามนี่ละ เรามาเบิ่งนำกันเนาะ ช่วงนี้ก็ ยายยายตันเพิ่นกำลัง เปิดพัดลม อ่าเป่า เป่าปอเที่ยงอยู่ ครับเสียงสิดังรบกวนเนี่ยวุ่นวุ่นวันวันนะครับ นี่แหละครับไก่ลุงพรที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าก็ก็ยังอยู่ข้างนอกก็มีอยู่บ่ได้เข้ามาเบิดอยู่ เดี๋ยวลุงพรสิ ใส่ให้เบิ่งเนาะ พูนอยู่ฝั่งสาทางนั้นนะครับ บ่เข้ามาหาหมู่ ครับ ตัวใดที่ย้านหมู่ก็บ่เข้ามาละ ก็กินอยู่ทางนอกเข้ามา แน่บ่เข้ามาแน่อยู่นอกอยู่ในป่าก็มีแน่ เนาะ บ่เป็นหยังนะครับบางครั้งบางที่ก็ เอาไปว่านพุ่นละไกลๆว่านหลายหม่องหลายจุดเอาให้ไก่ได้กินทั่วถึงกัน นะครับนี่ไก่ไก่แม่ก็ยังหลายอยู่ไก่ตัวเมีย นะครับไก่บางตัวนี่ก็ หูขาวเริ่มสิโล้นแล้วเนี่ย บ่แม่นว่าสิอยู่ขาวตลอดไปนะครับเท่าที่ลุงพรสังเกตแล้ว พอขึ้นมาขาวเต็มที่แล้วก็ สิค่อยโล้นไปโล้นไปจางไปในที่สุดก็เป็นหูแดงเนาะ นี่นะครับสังเกตเบิ่ง ซุมนี้ยังไก่รุ่นๆหนุ่มๆอยู่หูขาวก็ยังติดโดนอยู่ คันตัวใดใหญ่แก่แล้วก็ สิเริ่มโล้น เอ่อ แก่บ่อ่อนก็โล้นคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่ามันสิขาวเป็นช่วงเป็นยามเนาะ ซูมให้เบิ่งซูมบ่ชัดปานใด มีแกะตัวหนึ่งแกะน้อยตัวหนึ่งเนาะเอามาเลี้ยงปนหมู่ อ่าอยู่กับหมู่แพะ แพะสี่ตัว กำลังหากิน หัวอาหารนำไก่เนี่ยหว่านหัวอาหารก็ถือกินหัวอาหารก็มาเริ่มกิน แพะก็ออกมานะ ปล่อยตามนี้นะครับ ไก่ก็เริ่มสิตื่น ตื่นแพะ ไก่ตัวนี้ผมว่าหุ่นเลี้ยวหุ่นงามดีอยู่นี่ กำลังย่างไป ตัวนี้ก็ เต็มใหญ่เต็มที่แล้ว นี่คือไก่อยู่หน้าลุงพรยังเหลืออยู่นะครับ มีไก่ตอกตัวหนึ่งนะครับกับตัวเดียวนั่นละนะครับที่จับคู่กันกับไก่ต่อตัวหนึ่ง บ่ห่างกันจักเที่ยไปนำกันอยู่ซั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ลูกชายได้ซื้อมาเพิ่มอีก หกตัวนะครับไก่ตอก ปล่อยมือเดียว พอแต่ปล่อยหมากัดไปสองตัวตายไปสอง นะครับตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัว ยังบ่ได้ปล่อยขังไว้นะย้านหมามาไล่กัดไล่กิน หมาก็เป็นไห้เนาะ สำหรับไก่ต่อนี่มันก็ไล่แต่มันบ่ค่อยทันนะครับเพราะว่าไก่ต่อนี่บินเก่ง คันหมามากก็บินขึ้นต้นไม้แล้วก็แล้ว ก็หลงเหลืออยู่ หลายเติบอยู่เนาะสำหรับไก่นาลุงพร ซุ่มไข่บ่ออกมาใหม่ก็มี นะครับ แต่ว่าลูกบ่ไข่ยังหลายเด้ ออกมาหลายอยู่เท่แม่ละเก้าละสิบ แล้วก็ สิคอยเบิดไปเบิดไปกานะครับกามาลอยกินตอนยามมื้อแลงช่วงแม่ขึ้นค้อน แม่ขึ้นต้นไม้แล้วกามาลอยกิน แล้วก็มีแมวนะครับ แมวตัวหนึ่งมาจับกินไก่น้อยกิน ก็เลย เหลือในที่สุดก็เหลืออยู่แม่ละสามตัวสี่ตัวไปซั่นล่ะ เพราะว่ามันมี กา มีแมว หมาก็บ่ใครเห็นมาไล่กินเท่าใดดอกแมวน่ะตัวสำคัญเป็นเป็นแมวป่า มาอาศัยอยู่แถวนี้นะครับ หาจับไก่น้อยกิน นี่ครับไก่นาลุงพร กะคลิปนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งสิยาวๆจักหน่อยนะครับผม ก็เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับก็คอมเมนต์มาว่า ลุงพร อย่าเฮ็ดคลิปสั้นหลายว่าซั่นว่า อ่าเฮ็ด สิยาวๆจักหน่อยแหน่อย่างขี้ไล่ก็จักแปดนาทีสิบนาทีว่าซั่นกำลังพอดีว่าซั่นว่าแปดนาทีสิบนาที ลุงพรก็เลยถ่ายยาวๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำจักหน่อยนะครับสำหรับผู้มักเบิ่งยาวๆผู้บ่มักเบิ่งยาวเบิ่งหลายก็กดผ่านไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับผม จั่งใดก็ ขอกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ สำหรับลุงพรแล้วถ้ามี ท่านผู้ชมเข้ามาชมมาเบิ่งหลายๆก็ ดีใจนะครับภูมิใจเป็นสิ่งที่ผู้ทำ YouTube ทุกท่านล่ะต้องการ การเข้ามาเบิ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาแชร์คลิป ก็คือกำลังแรงใจของ YouTube ทุกท่านนะครับที่สร้าง YouTube สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาก็ต้องการ ยอดไลค์ยอดวิว ต้องการพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ